สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันนะครับโดยกันที่จะตามแนวทางของ เจ๊ใหญ่บางบัวทองนะครับหลังจากที่เจ๊ใหญ่บางบัวทองนะครับเดินทางมาอยู่ที่หลักกิโลแล้วก็ได้มาเส้นนะครับแล้วก็ได้มาจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ สำหรับธูปเสี่ยงทายที่เจ๊ใหญ่บางบัวทองจุดอยู่ที่หลักกิโลวันที่ได้ลงคลิปลงข่าวกันนะครับเนาะก็เป็นตัวเลขก็จุดได้ 52 นะครับเพราะว่าเลขตัวแรกนะครับไม่ค่อยชัดนะครับหลายท่านก็จะมองเห็นเป็น 52 นะครับสำหรับธูปเสี่ยงทายที่เจ๊ใหญ่บางบัวทองนะครับจุดอยู่ที่ศาลตาเซนะครับแล้วต่อมาเจ๊ก็บอกว่าจะมาขอโชคขอพรตาเซโดยการให้ตาเซนี้ไปเข้าฝันนะครับแล้วความฝันที่เจ๊ ใหญ่บางบัวทองจะตีความหมายเป็นตัวเลขอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมนะครับรับชมไปพร้อมๆกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขตัวก็ยังมีสิทธิ์หลุดนะครับเดี๋ยวเราจะโทรหาเจ๊ใหญ่บางบัวทองกันครับว่าจะติดหรือไม่อย่างไรนะครับผมนะครับโทรกันเด้อ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านใด เตรียมสมุดและปากกาเลยเด้อ หรือถ้าจะนัดวันที่เท่าไหร่อีกทีหนึ่งเราจะไปพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวรอกันเด้อท่านผู้ชมนะครับเจ๊ใหญ่แกจะสะดวกรับสายไหมนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับครับสวัสดีครับเจ๊ใหญ่บางบัวทองครับผม
จ้าว่างได้
คนกับสร้างครับคนกับสร้างสวัสดีครับ
มาซุ่มอยู่ค่ะวันอาทิตย์จังโทรมา
อ๋อเอาเขาเอาสันเนี่ยบ่ครับผมเอาสันเนี่ยแต่บอกว่านัดพี่น้องมือวันไหนครับผม
วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ทั่วโลกเลยเนาะสิปล่อยให้เนาะครับ
จ้าทั่วโลกเลย
ครับแต่ความฝันนี่ได้แล้วหรือยังครับผมได้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เพิ่นเขียนเพิ่นหายแล้วมึงเกิ้งหายแล้วละ
ให้แล้วมองเกิ้งเลยมั่นใจขนาดไหนครับงวดนี้ครับเจ้ครับ
เต็มร้อย
โอ้เต็มร้อยเลยครับเจ้งวดนี้ครับผม
จะเบาโดนเด้ออันปัดซุ่มอยู่ค่ะ
ครับผมครับครับบ่ขอรบกวนเวลาครับคือนัดวันที่6เนาะครับเนาะนัดวันอาทิตย์เนาะ
จ้า
วันอาทิตย์ที่จะถึงคือวันอาทิตย์ที่16แมนบ่ครับ
แมนแมนโอเคโอเคแค่นี้เด้อ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ นะครับผมเจนางโอเจนี่ครับเจใหญ่บางทองติดประชุมอยู่นะครับ โทรไปพอดีมันติดประชุมครับพี่น้องอ่ะชัดเจนตอนนั้นนะครับผมชัดเจนนะครับวันนี้ก็ยังไม่มีแนวทางนะครับเนาะวันนี้ก็ยังไม่มีแนวทางนะครับก็มีแนวทางเฉพาะ จุดธูปนะครับได้52นะครับอยู่ที่หลักกิโลวันที่เจ๊ใหญ่บางบัวทองได้มาทำพิธีนะครับผมนะครับ นะครับก็คือสรุปก็คือตามที่ท่านผู้ชมรับชมนะครับเมื่อกี้ก็เจ๊ใหญ่บางบัวทองท่านได้แบ่งเวลานะครับเราไม่ได้ confirm ท่านก่อนนะครับเราต้องขออภัยด้วยเด้อนะครับสำหรับเจ๊ใหญ่บางบัวทองนะครับท่านติดประชุมนะครับเราขอปีกเวลานิดนึงนะครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้รับเสียงรับชมเสียงไปก็คือท่านนัดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็น่าจะประมาณวันที่16นะครับให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางเจ๊ใหญ่บางบัวทองท่านจะ มีแนวทางเด็ดขนาดไหน ท่านบอกว่ามั่นใจ 100%นะครับสั้นๆ ได้ใจความนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับทางทีมงานเราทุกช่องนะครับมาแจ้งข่าวนะครับมาแจ้งข่าวเด้อเจ๊ใหญ่บางบัวทองจุดธูปได้ 52 นะครับ จุดธูปได้ 52 วันที่ไปเส้นนะครับไปเส้นที่ศาลตาเซวันที่แอดมินได้ลงคลิปให้นะครับบอกข่าวประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับไลฟ์สดนี้คลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม แนวทางของตัวเลขใหญ่เจ๊ใหญ่บางบัวทองอยู่ให้กดติดตามทางทีมงานเราทุกๆช่องกดติดตามไว้เลยเด้อนะครับทางเพจทาง Facebook ตอนนี้ทางช่องของเราได้เปิดเพจอีกเพจหนึ่งก็คือเพจคนกับช้าง และทาง YouTube อีกช่องหนึ่งก็คือคนกับช้างพารวยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามไว้ 2 ช่องทางนะครับถ้าหากว่าคนกับช้างช่องหลักไม่สามารถที่จะลงคลิปลงได้ เราก็จะลงคลิปที่ช่อง YouTube คนกับช้างพารวย ให้ท่านผู้ชมพิมพ์คนกับช้างพารวยเข้าไปกดติดตามไว้รอนะครับแล้วก็ทางเพจท่านใดที่รับชมอยู่ผ่านทางเพจ Facebook ก็จะไปกดติดตามได้ที่เพจคนกับช้างเพจเดียวเท่านั้นที่มีโลโก้คนกับช้างนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับผมนะครับถ้าเป็นรูปลักษณะแบบอื่น ถือว่าเป็นเพจปลอม ตอนนี้เพจปลอมระบาดนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับวิเคราะห์พิจารณานะครับสำหรับคลิปนี้อยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้าง สวัสดีครับ